ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเร็วๆสักข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ เร็วๆสักข้อหนึ่งสำหรับข้อที่ แปดสิบแปด นะครับ ข้อที่ แปดสิบแปด ครับทุกท่านครับ ก็ไปเริ่มกันเลย แบ่งรูปกันเป็นรูปง่ายๆสักสามรูปนะครับ ก็แน่นอนว่าไอ้รูปหนึ่งที่เราต้องการแบ่งกันก็คงเป็นรูปนี้แหละครับ เป็นรูปนี้แหละครับ รูปนี้แหละครับ รูปแรกนะครับ รูปแรก โอเคครับ ผมขออนุญาตแบ่งออกเป็นสี่เหลี่ยมครับ สีเหลืองรูปหนึ่งเป็นรูปใหญ่ๆครับ สีเทาครับเป็นสามเหลี่ยมครับ สีเทาเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็เป็นรูปสีม่วงของเราเติมเต็มกันสักเล็กน้อย ที่อยู่ในลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เอาล่ะครับ ไม่มีอะไรทำก็เริ่มกันเลยล่ะครับ ผมก็เริ่มกันบอกว่า ไอตัว เอฟ อาร์ นี่ทิศชี้ลงเป็นบวกครับ ทิศชี้ลงเป็นบวกไอตัว F มันมีชี้ลงหมดเลยนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตเอาทิศชี้ลงเป็นบวกนะ มีค่าเท่ากับซิกมา เอฟ วาย ครับ ซิกมา เอฟ วาย ดังนั้นครับ เอฟ อาร์ ของเราเลยมีค่าเท่ากับตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวแรก ตัวแรกครับ ตัวแรก เอฟ อาร์ ของเราเลยมีค่าเท่ากันกับครับ ฐานคูณสูงก็พื้นที่ครับ พื้นที่ก็เป็น สอง คูณอยู่กับ แปดร้อย ครับ ตัวแรกนะ ไปบวกครับไปบวกกับไอ้คุณหนูสีเทา ก็คือไปบวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง ฐานคือสามครับ ฐานคือสาม สูงเท่ากับเท่าไหร่ จากนี่ถึงเล็กๆนี้มีค่าเท่ากับ สองร้อย ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ แปดร้อย แสดงว่าช่วงแกประยะห่างเล็กๆตัวนี้คือ แปดร้อย ลบ สองร้อย เหลือ หกร้อย เลยกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณสาม และก็คูณกับ หกร้อย ครับ ได้มา เก้าร้อย นะครับอ๋อไม่เป็นไรเขียนติดไว้อย่างนี้ก็ได้มีปัญหา อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวสี่เหลี่ยมครับ สีม่วงๆก็คือ สองร้อย และไปคูณกับความยาวคือ สาม และก็ไปบวกกับ สองร้อย คูณกันกับ สาม ครับ ก็แน่นอนนะก็เช็คหน่วยนะครับผม นิวตันเมตร คูณความยาว สาม เข้าไป ก็กลายเป็น อ่า นิวตัน ทุกท่านครับ ได้ออกมาแล้วครับ ได้ออกมาเสร็จสับครับออกมาเสร็จสับกลายเป็นครับไอตัว เอฟ อาร์ นั้นคือ สามจุดหนึ่งศูนย์ กิโลนิวตัน ทิศชี้ลงล่ะครับ ทิศชี้ลงนะครับ สามจุดหนึ่งศูนย์ กิโลนิวตัน ทิศชี้ลงครับ แน่นอนครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรหาก็คือว่าและตำแหน่งของเขาอยู่ณตำแหน่งใด เอาละเราเขียนกันให้ดูกันชัดๆว่า ถ้าเป็นไอตัวสี่เหลี่ยมนั้นอยู่ตรงกลาง ถ้าเป็นไอตัวนะครับ ถ้าเป็นคุณหนูนะครับ สามเหลี่ยมนั่นคงชิปเข้ามาหนึ่งส่วนสาม แล้วถ้านะครับ แล้วถ้าเป็นไอตัวสี่เหลี่ยมนั่นก็คงอยู่ตรงกลางครับ ก็คงอยู่ตรงกลาง สีม่วงก็อยู่ตรงกลาง เอาละครับ เขาเชิญเรียนเชิญทุกๆท่านครับ เรียนเชิญทุกท่าน เอาตัวเลขเขามาใส่กันดูดีกว่า โอเคครับ ผมก็ไปเริ่มกันต่อครับ ไปเริ่มกันมาที่ไอสิ่งที่เรียกว่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะครับ โมเมนต์ที่เกิดขึ้น เป็นโมเมนต์รอบ โมเมนต์ลัพธ์รอบ A เอาทิศตามเข็มเป็นบวกบ้าง เพราะทุกตัวนั้นตามเข็มหมดเลยนะครับ A ไปอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกตัวที่หมุนเนี่ยมันตามเข็มหมดเลย ขี้เกียจเขียนลบนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าไอ้ตัวตำแหน่งที่เราจะแทน เอฟ อาร์ นั้นก็คงอยู่แถวบริเวณนี้แหละครับ มันก็คงก่อให้เกิดนะครับตามเข็มเหมือนกัน เลยกลายเป็นครับซิกมาโมเมนต์รอบจุด A ตัว R ตัวนี้ก็คือ สามพันหนึ่งร้อย นิวตัน คูณกับ D ครับ ตัวที่เราต้องการหา มีค่าเท่ากันกับ มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ผมพูดเร็วหน่อยนะ ผมลองทำดูว่าจะเร็วได้สักประมาณไหนนะครับ <laughs> อันนี้ก็ทำกันเพลินๆนะครับ หยุดกด stop ทำก่อนนะครับ ถ้าคนไหนยังทำไม่ทันนะ โอเคครับ เลยกลายเป็นครับตัวแรกครับ ตัวแรกก็คือสองคูณแปดร้อยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เนาะ ระยะห่างครับเทียบจากจุด A ถ้าทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสอง ครึ่งหนึ่งของมันก็คือหนึ่งครับ หนึ่ง แล้วก็ไปบวกครับทุกท่าน ไปบวกกับตัวสามเหลี่ยมครับ ไปบวกกับตัวสามเหลี่ยม ตัวสามเหลี่ยมสีเทาตัวนี้ครับ สามเหลี่ยมสีเทาตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่ข้างบนนี้ครับ ฉันเห็นมันอยู่ข้างบนนี้ คือเศษหนึ่งส่วนสองครับ คูณสาม แล้วก็คูณกับหกร้อย เสร็จปั๊บครับ ระยะห่าง ระยะห่าง ระหว่างคุณหนูสามเหลี่ยมนั้นนะครับ คุณหนูสามเหลี่ยมนั้นกับจุด A มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสามครับ ก็แสดงว่ามันเหยียบเข้ามาเพียงหนึ่งส่วนสาม ไอ้คุณหนูตัวนี้ก็คือหนึ่งครับ หนึ่งครับ หนึ่ง และก็ไปบวกกับระยะทั้งหมดนี้ ไปบวกอีกสอง แสดงว่าห่างจากจุด A นั้นออกมาก็คือสาม ก็เลยกลายออกมาเป็นสามครับ ทุกท่านครับ เท่านั้นไม่พอครับ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งที่เราอยากรู้จักกันก็คือไปบวกครับ ไปบวกกับฐานคูณสูงก็คือพื้นที่ก็คือสองร้อยคูณกับสามครับ สองร้อยคูณกับสาม เท่านั้นยังไม่พอครับ เท่านั้นยังไม่พอ ไปตัวสองร้อยคูณกับสาม และก็ไปคูณอยู่กับระยะห่างครับ เนื่องจากเขาลงกันที่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของสามคือ หนึ่งจุดห้า จากนี่ถึงนี่คือ หนึ่งจุดห้า แสดงว่า หนึ่งจุดห้า ไปบวกกับสอง คือระยะทางจากแนวแรงของตัวสี่เหลี่ยมที่ลงตรงกลางนั้นไปถึงจุด A มีค่าเท่ากันกับครับ มีค่าเท่ากันกับ สี่จุดห้า เมื่อมีค่าเท่ากับเอ้ย เอ้ย เอ้ย หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า บวกสอง มีค่าเท่ากันกับ สามจุดห้า ครับ มีค่าเท่ากันกับ สาม จุดห้า แหมพูดสมั่นใจเชียวผิดนะครับ ดังนั้นครับดังนั้นไอ้ตัว D ของเราที่คิดออกมาได้ครับ D ของเราที่คิดออกมาได้ ลองคิดดูก่อนนะครับทุกท่านเป็นเรื่องที่ไม่ยากอะไรนะครับ ในการเปลี่ยนไอ้ distribution load ตัวนี้ให้กลายมาเป็น point load เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นัก เมื่อพูดพร่ำทำเพลงมาทั้งหมดเพื่อจะบอกว่าไอ้ระยะของแนวแรงลัพธ์ทั้งหมดที่เราสามารถย้ายองคาพยพออกมา แทนด้วยแรงเพียง สามพันหนึ่งร้อย นิวตันนั้น ห่างจากจุด A ครับทุกท่าน คือ สองจุดศูนย์หก ครับ สองจุดศูนย์หก เมตรนะครับ สบายไหมครับ สบายกว่านี้นะครับ ก็คือสบู่ครับ ยิ่งกว่าสบู่ก็สบายครับ ชิวๆครับทุกท่านครับ และก็ไปเจอกันข้อ แปดสิบเก้า กันบ้างเนาะ เบื่อและคิดเป็นตัวเลข อยากคิดเป็นตัวแปรบ้างนะครับ เราเหนื่อยในการคิดเป็นตัวเลข อยากคิดเป็นตัวแปรบ้าง จะได้มีอะไรน่าดูอีกสักเล็กน้อยนะครับ และไปเจอกันในข้อ แปดสิบเก้า นะครับ ถ้าคนไหนเพิ่งเข้ามาใหม่นะ กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับผม นี่อ้อนแล้วนะนะจ๊ะเนาะ กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ คนไหนที่กดแล้วนะครับผม ไปสมัครกินหนึ่ง Account แล้วก็มากดอีกนะครับ หรือไม่ก็แชร์ให้เพื่อนให้กันหน่อยนะครับผม จะได้เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็แชร์ให้เพื่อนนะครับผม เอาครับผมก็ไว้เจอกันข้อ แปดสิบเก้า ดีกว่าครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม และขอบคุณทุกท่านที่ส่งต่อนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่สงสารที่กดเข้ามาดูนะครับ แม้ว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นี้ไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวท่านเลย แต่เพื่อความสงสารของท่าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผม และเจอกันข้อ แปดสิบเก้า ครับ สวัสดีครับ